วันนี้วันที่ 11 กรกฎาคมครับ เวลา 20.09 ครับ ฝนเริ่มทำท่าว่าจะแรงด้วยครับ มีลมนะครับ ลมมาจากทางทิศเหนือ ทิศเหนือลงสู่ทิศใต้ครับ แรงครับ แรงขึ้นเรื่อยๆครับ นะช่วง 19.42 จะตกครั้งหนึ่งแล้วครับ แป๊บเดียวแต่ตอนนี้ตกจริงครับ ตอนนี้ตกจริงแล้วนะครับ แรงด้วยครับ ครับ แรงครับแรง ลมก็ได้สงบลงแล้วครับ ลมสงบละไม่มีลมครับตกแบบนิ่งนะตกนิ่ง มีลมแป๊บเดียวครับ แต่ก็ยังไม่แน่ครับ ตอนนี้แรงขึ้นเรื่อยๆครับ แรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ดูว่าจะนานหรือเปล่า โอ้มีลมครับมีลม ตอนนี้ลมจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับลมมาเป็นละลอกละลอกครับคอยดูต่อไปครับว่าจะนานสักแค่ไหนครับ ตอนนี้ขอหยุดการถ่ายก่อนนะครับ ยังไงก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆครับ ครับช่วง 2 ทุ่ม 19 นาทีนะครับทำท่าว่าจะหยุดนะครับ ก็ฝนก็เบาลงฮะแต่เริ่มมีลมครับ ลมจากทิศเหนือ ทิศเหนือลงสู่ทิศใต้นะครับ ไม่หยุดแล้วครับ เริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้ว นะครับ ทำท่าว่าจะหยุดช่วง 20.19 น.ไม่หยุดแล้วครับ นะครับ ดูต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตเป็นช่วงเป็นระยะระยะไปครับ ตอนนี้ขอหยุดการถ่าย เวลา 20.22 ครับแรงครับแรงขึ้น นะ ตอนนี้ทำท่าว่าจะแรงแล้วครับ นะ แรงขึ้นแล้วทำท่าว่าจะนานซะด้วย ครับ โอ้ ครับแรงครับแรง นะทำท่าว่าจะนานด้วยครับ ส่วนลูกชายก็จะไปเล่นดนตรีครับ ชายจะไปเล่นดนตรีแล้ว ฝนแรงครับวันนี้ฝนแรงมากนะ ปกติฝนตกอย่างนี้ร้าน ที่ไปเล่นก็จะ หยุดนะครับแต่วันนี้ไม่รู้เป็นไง นะยังไปเล่นอยู่ เป็นร้านอาหารที่ อำเภอละหันทรายครับ เป็นร้านอาหาร ครับช่วงนี้ก็ขอ หยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวก็จะ อัปเดตไปเรื่อยๆครับ ดูว่าจะตกยาวนานแค่ไหนครับโอ้ถ้าอย่างนี้ถ้ายาวก็น้ำนี่ นะก็คงจะเพียงพอสำหรับโอ้มีลมครับตอนนี้ลม นะครับมีลม ลมกันโชก ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆครับ ครับขณะนี้เวลา 20.32 ครับ เวลา 20 นาฬิกา กับ 32 นาทีครับ ฝนยังเสมออยู่นะครับ ตอนนี้เริ่มระบายน้ำไม่ทันแล้วครับตรงนี้ที่บ้านครับ ฝนตกทีไรถ้าแรงๆจะมีปัญหา นะใกล้แล้วครับเนี่ย ต้องหาไม้มากั้นครับ น้ำระบาย ตรงโน้นไม่ทันครับ มันจะต้องระบายไป ทางโน้น นะครับ แต่เนื่องด้วย นะครับมันมีน้ำ ที่ไหลมาจากทางครัวครับเป็นน้ำชายคา นะถ้าตกแรงๆแล้วมันระบายไม่ทันก็จะทะลักเข้ามาในบ้านครับ ดูครับตอนนี้ใกล้แล้วครับ นะครับ ถ้ายังคงแบบนี้อยู่ นะอาจจะทะลักเข้ามาครับ ตอนนี้เริ่มแล้วครับ ก็เอาไม้มากั้นไว้ก่อน นะครับ นี่ครับทะลักเข้ามาแล้วครับเนี่ย ทะลักเข้ามานะเพราะจุดระบายมันอยู่ตรงโอ่งใบนี้ครับ เอาโอ่งมาขวางทางน้ำ นะก็ระบายไม่ทัน นะ คอยดูว่า จะหยุดไหม นะ ก็ยังคง ตกเท่าเดิมอยู่ครับความแรงยังเท่าเดิมอยู่ เบาลงนิดหนึ่ง ลมก็ สงบครับสงบลง เสียงแรงขึ้นมาอีกแล้วครับ ตรงทางน้ำก็ เริ่มแล้วครับทะลักขึ้นมา ถึงตรงนี้แล้วนะแล้วมันก็จะออกมาตรงนี้ครับแล้วก็ทะลักเข้าไป ในบ้าน แล้วก็ต้องกวาดให้ลง ทางฝั่งโน้น นะครับให้ลงไปที่สระ นะครับ ก็ช่วงนี้ขอ โอ้ แรงครับแรงเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับเสียง แรงขึ้นกว่าเดิมครับ คงจะจัดการเรื่องน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คงจะใช้ นี่แหละครับ ตัก นะครับก็คงจะใช้ตัวนี้ตัก นะเพื่อไม่ให้ทะลักเข้าบ้านครับ ครับ ก็ยังแรงอยู่ครับ ดูท่าว่าแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย ครับเดี๋ยวจะ ตักน้ำ นะครับตักน้ำออก ครับผม นะเขาตักลำบากครับตักแบบเมื่อกี้ตักลำบากก็ ให้เขาทะลักเข้ามาแล้วก็เอาลง ทางสระน้ำ นะน่าจะสะดวกกว่าครับ ทะลักเข้ามาแล้วก็ คอยตักทั้ง เอาลงสระเลยน่าจะสะดวกกว่า ครับแรงครับแรงยังแรงอยู่ เริ่มแล้วครับเริ่มเข้ามาแล้ว เวลา 21 นาฬิกาครับ ทำท่าว่าจะหยุดครับ 21 นาฬิกาตรง เริ่มเบาแล้วครับ เบาแล้ว นะครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะ ไหลไปทางโน้นแล้วครับพอฝนเบาก็จะไหลออกไปทางโอ่งนะครับ ทางฝั่งนี้ก็ จะ ไม่ไหลมาครับ มันก็จะค่อยระบาย นะครับระบายมาทางนี้อุ้ยฟ้าแลบ ครับ ก็ถ้าหยุดเลยก็ จะเป็นช่วงเวลา 21 นะครับ.05 ครับ นะครับตอนนี้ก็เบาลงแล้วครับ นะครับ เสียงฟ้าคำราม เบาแต่ยังโปรยปลายอยู่ครับยังโปรยปลายอยู่ยังไม่หยุดสนิท เริ่มมีเสียงฟ้าคำราม ชาวโบราณก็บอกว่าฟ้าคำรามฟ้าร้อง ฝนจะหยุด นะครับ นั่นคือความเชื่อของโบราณที่ท่านได้สังเกตมายาวนานนะครับ อุ้ย ฟ้าแลบ ครับขออัปเดตตัวนี้ก่อนนะครับยังไง ถ้าตกต่อก็จะอัปเดตต่อครับ ขอหยุดก่อนครับฟ้าแลบเหลือเกิน ไม่หยุดครับ ตอนนี้เวลา 21.35 ครับ เวลา 21.35 นะครับ ยังไม่หยุดครับ แล้วก็ยังถือว่าแรงอยู่ครับ แต่ไม่เหมือนตอนแรก และซึ่งช่วงหนึ่งว่าจะหยุดนั้นไม่หยุดแล้วครับ ก็ยัง ตกอยู่ นะครับทำท่าจะหยุดแป๊บเดียว นะครับแล้วก็ตกมาอีก นะครับราตรีนี้คงยาวนานครับ ก็จะขออัปเดตไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ขอหยุดการถ่ายก่อนครับฟ้าแลบปั๊บๆเลย นะครับ เวลา 21.45 ครับเวลา 21.45 ทีท่าว่าจะแรง นะเหมือนตอนแรกๆเลยครับ แต่ก็เบาลงไปแล้วครับ มาแป๊บหนึ่ง เบาลงแล้วครับ คล้ายๆจะหยุดด้วยซ้ำไป นะครับ ยังอยู่ครับ โปรยปลายเรื่อยๆ ครับก็หยุดขออัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับย่างข้าววันที่ 12 ครับ แค่นี้เวลา ตีหนึ่ง นะครับ ตีหนึ่งสิบเก้า นาที นะครับ ยังโปรยปลายอยู่ครับ รักษาระดับประมาณนี้มาเกือบชั่วโมงแล้วครับ ยังโปรยปลายอยู่ นะครับก็คงจะ จบคลิปนี้ เท่านี้นะครับก็ คงจะยาวแล้วครับลักษณะนี้นะครับ ก็ขออัปเดต ฝนตก วันนี้นะครับเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ